한번 배워볼게요. 깎아주세요는요.
ทะเลเวียดนาม
자, 따라해보세요.
สวยอยู่นะ
잠자냐.
สามจายา
잠자냐.
สามจายา
잠자냐 아니요. 잠자냐 한꺼번에
เวียดนามนะจ๊ะเวียดนาม
제발 잠자냐는 가르쳐주지 말라고 마사지 데려와가지고 뭐라고 하긴
นี่ซองดังที่100 ปีซองดัง100 ปีของเวียดนามนะจ๊ะ เยบิน่า เยบิน่า배터리 없어 ร้อนไหมเยบินร้อนไหม 찍었어 ซองดังเขามาเที่ยวซองดังที่ดังที่ ในห้างเวียดนามขายของ มีแต่เสื้อผ้าเอาใจ ตลาดเวียดนาม ตลาดที่นักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุด ตลาดเลยซื้อหมวกให้นางนางร้อน เหมือนเมืองไทยแหละ ชาพกชาแพกันเจ๊ ฮะ ตลาดก็ไม่มีอะไร ร้อนมาก ในห้างเวียดนามขายของ มีแต่เสื้อผ้าเอาใจ ตลาดเวียดนาม ตลาดที่นักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุด มาเดิน แม่น้ำ ถ้าเป็นเกาหลีก็ฮันคังนะจ๊ะตรงเนี้ย 안 해, 안 해. 사진 안 찍었다. เวียดนามชาบู เล่เล่เล่มีแต่ผัก มีอะไรมั่งอะเวียดนามชาบู